ต่อไปเฮาสิมารีวิวการทำกล้วยบวชชีเด้อจ้า ขั้นตอนแรก เฮาต้องปาดกล้วยออกจากหวี พอปาดออกเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ปาดหัวปาดหางมันออกให้ครบทุกหน่วย พอน้ำเดือดแล้ว เฮาก็เอาเกลือลง เอากล้วยลงต้ม พอต้มใส่หมดทุกหน่วย
อันนี้แม่เอาเกลือไปแล้วเนาะ
แม่น บาดนี้พอกล้วยมันแตกออกจากเปลือก เฮาก็ไปแช่น้ำ เอาขึ้นมาแช่น้ำไว้ การแช่น้ำเพื่อว่าบ่ให้กล้วยเฮานี่มียางมีหยังออก แล้วก็ดึงเปลือก เอาเปลือกมันออกจากหน่วยมัน ครบทุกหน่วยทุกลูก
แบบนี้แม่นบ่แม่
นี่เฮาก็จะมาหั่น หั่นทุกลูกพอคำพอคำ หั่นไปจนหมดทุกลูก
อันนี้หั่นตามใจชอบแม่นบ่แม่
แม่น หั่นตามใจชอบ คำเฮาส่ำใด เฮามักคำน้อยคำใหญ่ก็หั่นไป หั่นจนว่ามันล้มปากเจ้าของ แล้วเฮาก็เก็บไปไว้ใส่ภาชนะไว้ บาดนี้ เก็บใส่ภาชนะไว้แล้ว เฮาไปตั้งกะทิ ตั้งหม้อกะทิไว้ ผสมกันกับน้ำเล็กน้อย เอาเกลือ เอาน้ำตาลลงตามใจชอบจ้ะ เฮามักหวานก็ใส่หลาย คนๆ น้ำตาลละลาย
ให้มันละลาย
ให้มันละลายจนหมด คนไป คนไป แล้วเฮาก็ พอหม้อเดือด กะทิเดือด เฮาก็เอากล้วยลง เฮาก็คน คนไปจักหน่อย คนไปแล้วเฮาก็ปิดฝา คนไปคนมา ปิดฝาไว้จ้า เปิดเบิ่ง พอหม้อเดือด เฮาก็คนอีก คนไปตามใจชอบ คนหน้า คนหลัง คนซ้าย คนขวา คนได้หมดจ้ะ หม้อเดือดแล้วเฮาซิมเบิ่ง บาดนี้เฮาก็เอากะทิใส่อีก มันบ่มัน เติมลงไป จนว่ามัน เฮามักมันก็ใส่หลาย เฮาบ่มักมันก็ใส่น้อย บาดนี้
สัดส่วนตามต้องการแม่นบ่แม่
สัดส่วนตามต้องการจ้ะ พอหม้อเดือดแล้ว เฮาก็ปิดไฟ ตักซิมเบิ่งจ้า บาดนี้
หอมๆ หวานๆ อ่ะ คือแบบกลมกล่อมอ่ะ
ภาษาอีสาน
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเด้อ จะบอกว่าซิมคำแรกเด้อจ้ะ คือมันเป็นนัวๆ นะ แล้วก็หวานๆ คือมันแบบกลมกล่อมไหมจ้ะ แซ่บเด้อ สิบอกให้ ไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้ะ แซ่บแฮง